ไปเอาละก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนนี้ก็พบกับ Ana Gamer เช่นเคยวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะจากช่อง
TH Gamer ค่ะ
วันนี้เราจะมาพาทัวร์เซิร์ฟนะฮะ
เซิร์ฟโคตรใหญ่
ยุง ใหญ่
โคตร
เป็นเซิร์ฟช่วยกันสร้างอยู่โรงเรียนนะฮะ ช่วยกันสร้างอยู่โรงเรียนนะฮะช่วย เพื่อนช่วยสร้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลังแรกกันอันนี้เป็น บ้านของ TH Gamer เป็นบ้านแตงโม ที่โคตรจะมืดสง มันก็สมควรมีซอมบี้เกิดแล้วนะฮะ ยุงหลายจริง
ใครอยากมากินแตงโมก็มากินบ้าน TH Gamer ได้ค่ะ
มาขุดเอา มาขุดเอา เดี๋ยวเอาบล็อกมาปิด
ปิดทำไม
เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกัน
ปิดทำไมบ้านฉันเหรอ
ที่มึงเคยยังสิมึงก็กดเข้าไปในถังขยะโอ้ สัว อันนี้เป็นร้านเค้กนะฮะเป็นร้านของเราเอง นี่มีเค้กเยอะ ก็เป็นร้านเค้กโดยเฉพาะ มาเคลือบ มา อันนี้เป็นแตงโมอยู่3ชุด เดี๋ยวเราพาไปดูหลังต่อไปตอนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านของแปมมนทการนันทกุล
จะไปบอก
รับจ้างถ่ายรูป
ถ่ายรูป
นี่ค่ะเป็นร้านอาหาร ทำอาชีพพิเศษ จ้างอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปตอนนี้นะคะก็เป็น บ้านพักต่างอากาศ เป็นอะไรวะ
ไม่รู้
เป็นหอ อันเวลาแต่งงานนะคะก็มาอยู่ที่นี่ด้วยกัน หอพักฟรี นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อยู่บนหอเนาะตรงนี้ก็จะเป็นพิธีตรงแต่งงานใหญ่มาก
ขี้เกียจสร้างแล้ว
ช่วยกันสร้างตั้งหลายคนกว่าจะเสร็จนะคะ ตรงนั้นไม่เอา
สักชั่วโมงหนึ่งได้
แม่งก็ไม่ทุบทิ้งพิมพ์ไปทุบดู มึงหินเรื่องแซงน่ะไปเฮ็ดน่ะ
เปะ
นี่
แปม
ไปทุบไปทุบบองงามเสิร์ฟบองงาม
เดี๋ยว
นี่นะคะ ก็เป็นรูปหัวใจที่ไม่เท่ากัน
เดี๋ยวไปทุบก่อนไปทุบก่อนแล้วอยู่ไหนอะ
ทุบให้งามๆมองหลังมองแต่งงาน
อืม
มองฮะ
ตัวภาษาอย่างกูก็ยังไม่เข้าใจ
ภาษาอีเปิง
ปัง
อันนี้นะคะก็เป็น สถานที่สำหรับคนโสดตรงนี้ก็เป็นอันนี้ TH Gamer ทำนะฮะ เป็นสถานที่สำหรับคนโสดเนาะ
อกหัก
อกหัก
อกหักลงไปตาย
สำหรับคนอกหักนี่ใช่ไหมถ้าเดินมาไม่ดูถ้าตาเบิดอะเขาเรียกว่าคนซื่อเบื่อ เนี่ยตาย ตายสถานเดียว
นี่ฉากนี้ตัดออกเลย
มันกับตรงฆ่าตัวตาย
ตัดนี่ฉากนี้ตัดออกเลย
บอเอาไปนี่แต่ตรงนี้นะคะก็เป็นรถไฟเหาะที่ไม่เหาะ
แล้วไป
<laughs> เป็นรถไฟเหาะที่ไม่เหาะ ที่มันมีอีแปมสั่งยังไงมันเป็นรถสโตนนี่ไหม
ไม่ค่ะ
มันสั่งของยัง
เออลืมสร้
เดี๋ยว
างคุณห้องให้คุณหลานค่ะ
เดี๋ยว
ลืมสร้างห้องให้
โอ้ ให้เข็มให้เอ้ยเอิงเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอ้ย
ใช่ ไปล็อก
เนี่ยค่ะก็เป็นบ้านขนาดเล็กแต่ข้างล่างยังไม่ได้ตกแต่งนะส่วนตรงนี้เป็นบ้านของคุณนายเบนเนอร์นะคะไม่ใช่ ช่องนายว่าวดุ นะคะ
เบนเดอร์
บริเวณนั้นมันอันนั้นเป็นช่องของเรานายว่าวดุนะคะชื่อช่องเอติดตามกันได้เนาะ
นายเบนเนอร์ แล้วก็อย่าลืม
ตัวเอ
กดติดตามช่อง TH Gamer ด้วย
skin เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เหมือนกันไหมถอดชุดออกดิ คล้ายๆกันไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้ skin ขอไปใส่นี่เป็น skin ไพ่วะ
เป็นใครไม่รู้
skin
แต่
มันมีหูฟังนำ หูฟังสีอย่างพิมพ์
ไม่ฟัง
สีส้มอยากได้สีแดงเนาะ
ใช่อยากได้ชุดสีแดง
งามงามงาม อันนี้เหมือนตอนนี้เราได้ทำเป็นโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย
ยึดบ้านแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็น
<laughs> ได้ทำเป็นอันนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนรีวิวมาพี่
นี่คือบ้านของคุณเข็มนะคะ
นี่มองสไลเดอร์ เข็มอ้าวบ้านอีเข็มอยู่นี่บ่แม่นบ่นี่แม่บอกเพชรนี่แม่อันนี้บ้านคุณเข็มนะฮะ
เดี๋ยวจะฝ่าอย่า
มันไม่มีช่อง YouTube
อุ้ยเดี๋ยว นะใกล้ออกอ่ะ
โอเค มันใกล้หมดแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไร เรามาทัวร์เซิร์ฟนะฮะอันนี้เป็นห้องนอน อันนี้เป็นเซิร์ฟเรานะคะ
พูดผิด
ก็ใครอยากได้เซิร์ฟก็ จะเซ็ตจังไรเราไว้แจกมาเป็น เดี๋ยวแบตของยัง 11% พิมพ์
ก็เหลือหนึ่ง
หมดไป 3%
เหลือหนึ่ง
เดี๋ยวแบตมันก็หมดแต่มันก็ออกจากเซิร์ฟเองตรงนี้นะคะก็เป็นตรงกินเค้ก ซึ่งตรงนี้เราได้มากินเป็นที่เรียบร้อยเพราะตอนเอาชีวิตรอดมันโคตรหิวข้าวตรงนี้เค้กก็ไม่เหลือเยื่อใยแล้ว
กินหมด
แดกไปแล้ว
นี่เดี๋ยว นั่งนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นร้านของคุณแปมตอนฉลองงานแต่งของคุณพิมพ์นะคะ
เฮ้ย
งานแต่งฉลองคุณพิมพ์กับคุณบอสนะคะ
ป้า คุณเบลสิ
คุณบอส
ฉันชื่อเบล
ผัวมึงซื้อบอส
ฉันชื่อเบลเบล
งานแต่งเบลกับบอสนะคะ ซึ่งพิมพ์กับ
เบล
เรานี่ จัดงานแต่งนะพี่ โคตรบ่อลังการอะซะเลย
ใช
เจ้าสาวไปก่อนเจ้าบ่าวอีก
่
ยังบ่ถ่า
เพราะว่า มันเดินเข้ากันไม่ได้
นี่ก็เป็นบ้านของคุณเข็ม อันนี้เป็นบ้านของคุณอันยูนะคะ
อันยู
เออ อันยู
จะมีไฟไหม้อยู่หน้าบ้านตลอดเวลา
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่ไหม้แล้ว
เพราะว่า
ดูในบ้านดิ ดูในบ้านมัน มีลาวาสองบ่อ
ทำไมถึงจะไหม้เพราะว่านี่ไง
ลาวาสองบ่อ
ลาวาส
มีโต๊ะครับสองอัน มีที่นอนสี่อัน
ไม่รู้ว่าจะให้ใครนอนบ้าง
จากให้ผู้สาว
ห้าคนก็เต็มเซิร์ฟแล้ว
นี่ เดี๋ยวจะแนะนำบ้านของแต่ละคน อันนี้เป็นร้านอาหารของแปมเนาะ ก็ได้พูดไปแล้วนี่ตรงกินข้าวอะไร
นี่มันเหมือนรีสอร์ทเลย
อันนี้บ้านของอันยู อันนี้บ้านของคุณเข็มนะคะ อันนี้บ้านของนายเวลดุ
หรือ
อันนี้บ้านของคุณเข็มอีกอันหนึ่ง
นายเบนเนอร์
นายเวลดู เปลี่ยนชื่อช่องแล้วดิ นี่บ้านของคุณทีเฮดเกมเมอร์หรือคุณพิมนะคะ อันนี้บ้านของเราไม่ใช่บ้านมันเป็นร้านขายของเล็กๆ อันนี้ร้านแปม
แต่บ้านเราอยู่นู่นนู่นนู่นอันอยู่ข้าง
อันนี้นี่บ้านของเราทั้งสองคน
เรานะคะ
ได้อยู่กันอย่างสันติสุข
อันที่สุดแล้ว
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปทัวร์บนบ้าน
ใช่ค่ะ
คุณแปมกับคุณพิมพ์สร้างสองคน
ค่ะ ไม่ให้เจ้าบ่าวดูค่ะ
แต่อีกเจ้าสาวดูได้
นี่คือที่นอนของเรานะคะ
อันนี้ที่นอนนะคะ นี่ที่นอน
เดี๋ยว
นอนสองคน
จะให้ดู
อันนี้ห้องลูกสาว
นะเดี๋ยว
เออ ได้แล้ว
ติดเที่ยว
เออตื่นเต้วตื่นเต้วตื่นเต้ว เอาว่าทำไม จุบวางนี่เหรอ เสียยัง ยุ่งกับกัด
เหรอ ไป
บอกทำไม
เอา มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ก็เป็นห้องนอนของคุณเอ๋ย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 นะคะ กับคุณเข็มนอนสองคนเป็นลูกของเราสองคนเออ
เฮ้ย อย่าเพิ่ง
ขึ้นมาอะไร นี่เนี่ยด้านบนบ้านก็มีประมาณนี้นะคะ
แกมาอุดด้วย แกมาอุดด้วย
มีหมึงใดที่บ้านรีวิวไปวะ
เออ
เออยุงกัด
เดี๋ยวไปดูนี่ไง
เออ นี่ตรงกินข้าวของเรานะคะ มันไม่ใช่ห้องอาหารแต่เป็นตรงกินข้าวที่โคตรจะเปิดเผย จุ๊บกันก็จุ๊บไม่ได้นะฮะ
นี่
ต้องเข้าไปจุ๊บในบ้าน ก็พูดไปแล้วพิธีแต่งงานตรงนี้ก็เป็นใหม่ ที่ท่านประธานจะมาเว้า จะมาพูด โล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 
อันนี้คือเค้กเพื่อนเป็นคนสร้างให้โคตรไม่อลังการ
เฮ้ย เค้กมันสั่ง
เหมือนเจดีเลยอะ เจดีวันสงกรานต์
เออขนาดนี้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงนะมันให้สีอันนั้นเนาะ อันนี้มันเอาบันได
ใช่นี่คือไม่ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ
อันนี้เป็นหนังสือเรียนเชิญ
อ่านอ่านอ่าน
เรียนเชิญ อ่านว่า
เอาไปดูดิไปดูดิว่ามันเหมือนปะ
ยังวะ
มันเหมือนปะไปดูดิ
โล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 
ไปมือไปดูดิไปดูดิ
เบิ่งมึงเลย
ดูดิแต่ว่าหันมาหันมาหันมา
เดี๋ยว
ไหนไหนไหน
หันหน้ามาหาท่านผู้ชมดีๆ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นปกคลิป
ทำเป็นด้วยเหรอ
บอใส่ปกคลิปบ่ทันเป็นอยู่ ใครใส่เป็นก็ช่วยสอนหน่อยนะฮะ
ใช่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วย
เข้าไปในไลน์ บอกเข้าไปอันเข้าไปในแอปโหลดแอปอย่างวะล่ะสตูดิโอ YouTube แต่มันใส่ไม่ได้ มันให้ไปล็อกอินกับคอมอะไรแบบเนี้ย เออ
เออ
มันใส่ไม่ได้
นี่ค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ
อันนี้ก็สว่างสมัยตรงนี้ก็เริ่มมืดแล้ว เอียง
แบตเบิด
บอกโอ้โอ้โอ้โหละ มันก็กำลังจะถ่ายคลิป
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวกูหยุดตรงนี้ไปก่อนด้วยเลย ตอนนี้ TH Gamer ได้ออกไปจากเซิร์ฟเราเป็นที่เรียบร้อย
โอ๊ยปวดแขน
แต่ skin มันยังค้างอยู่แบตมันหมด
เอ้ย
หวัดดีหวัดดีจุดจุดจุดแบตมันหมด แบตมันหมดเดี๋ยว skin มันก็หาย ดูดิ TH Gamer มันยังอ๋อนั่นไงออกแล้ว แบตหมด
เหนื่อย
เอาละฮะก็ โอ้ยเมื่อยอันนี้ก็จะเป็นโรงรถ ลืมรีวิว
ลืม
อันนี้เป็นโรงรถ ในรถนะคะ ก็จะมีพวงมาลัยเป็นรูปเค้ก ตรงนี้ใครอยากแดกก็แดกได้ เป็นเค้กนะคะ ในรถมีเค้ก
แต่นั่งไม่ได้ด้วย เพราะว่ายังไม่ได้เฟอร์นิเจอร์ค่ะ
เออลงบ่เป็นน้ำ
ใช่ลงไม่เป็นด้วย แต่ก็ไปดูอินเทอร์เน็ตนะ ทำเพื่อคุณผู้ชมค่ะ เอ้ย อย่าลืมดิทำถังขยะไว้ด้วย
เดี๋ยวค่อยเฮ็ด
ใส่ทรายด้วย
เออโอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ โอ้ยเจอกันคลิปหน้า พี่มันคือเปิดได้
เปิดได้
ฮะ
โอเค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 
มันคือเปิดได้ งงเลยเนี่ย
เปิดได้ แล้วก็แบตเพียงชั่วคราว
เอาไป
เปิดจะเปิด
โคตรสุดยอด
เอาไหมเอาไหม
เอาละฮะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืม กดติดตามให้ Ana Gamer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ช่อง TH Gamer ด้วยนะฮะ จะมีอะไรรีวิวช่องไหม บ่อยไหม
ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่า ชอบเล่นเกมไม่ชอบรีวิวของนะคะ
ก็อย่าลืมไปกด sub ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องฝากช่องแปมมนทการนันทกุลด้วยนะคะ ก็สำหรับนี้สำหรับใครที่หาช่องสองคนไม่เห็นก็ไปดูใต้คลิป เราได้นะมันมาคอมเมนต์อยู่
มันจะเป็นโลโก้อะไรแบบนี้ค่ะ
ไปดูมันได้นะคะ โลโก้ โลโก้
เป็นยังปิด
<laughs> ยังวันปิดค่ะ เอาละฮะก็ต้อง
กำลังเข้าค่ะ
ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามให้ Ana Gamer ด้วยนะ โอ้ไปละ